สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันตรุษจีนแล้วนะคะ มาทำเกี๊ยวน้ำทานกันค่ะ จะได้เป็นสิริมงคลรับสิ่งดีๆ ตั้งแต่ต้นปีกันเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ตามพี่กัญไปลงครัวเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ต้องมาช่วยพี่กัญทำค่ะ เพราะว่าห่อเกี๊ยวใช้เวลาค่ะ มาเริ่มกันที่ไส้เกี๊ยวค่ะ พี่กัญมีหมูบดนะคะ 3 ขีดโดยประมาณค่ะ แล้วก็กุ้งหั่นชิ้นนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งมันใช้ 1 ช้อนโต๊ะพูนนะคะ แล้วนี่ก็3เกลอค่ะ พี่กัญใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทำส่วนผสมของไส้กันก่อนค่ะ พี่กัญก็จะปรุงในส่วนของหมูบดไปก่อนนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใครจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ ส่วนสามเกลอนี่ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ นำมาเพิ่มความหอมค่ะ แม้ว่าพี่กัญจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ อยากทำอาหารสไตล์จีนๆค่ะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งรสชาติความเป็นไทยนะคะ ใส่สามเกลอไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าจนเนื้อหมูบดเหนียวนุ่มค่ะ พอได้ที่แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ลงแป้งมันค่ะ เพิ่มความเหนียวหนืดให้กับไส้ค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้านวดต่อค่ะ สังเกตนะคะว่าไส้เริ่มเหนียวแล้ว เริ่มหนืดแล้วค่ะ ก็ทำการฟาดค่ะ ฟาดหลายๆรอบเลยนะคะ เนื้อก็จะแน่นขึ้นค่ะ พอได้ที่แล้วก็ลงต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าสักหน่อยนะคะ ส่วนของไส้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่กัญก็จะห่อแรปไว้นะคะ และนำไปใส่ตู้เย็นค่ะ พี่กัญก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ จะทำให้เนื้อเนี่ยเซ็ตตัวได้ดีค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ทำการลวกกวางตุ้งค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นลงเกลือเล็กน้อยค่ะ ลงน้ำมันเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ลงส่วนของก้านกวางตุ้งลงไปก่อนค่ะ สัก 4-5 วินะคะ แล้วค่อยตามด้วยใบค่ะ ลวกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ หลังจากตักขึ้นแล้วเนี่ย ไปน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ทำแบบนี้ก็จะได้สีผักที่เขียวสดนะคะ สวยมันวาวค่ะ ทำให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ได้เวลาสำคัญค่ะ ห่อเกี๊ยวค่ะ หลังจากที่หมูอยู่ในตู้เย็นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กัญก็จะทำการห่อเกี๊ยวแล้วค่ะ วิธีห่อเกี๊ยวก็มีหลายแบบนะคะ วันนี้พี่กัญก็จะห่อเป็นรูปทองค่ะ ทองสมัยโบราณนะคะ จะได้ทำอะไรเจริญรุ่งเรืองค่ะ ร่ำรวยมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ค่ะ พี่กัญมีไข่เค็มแดงด้วยนะคะ เอามาหั่นชิ้นค่ะ เสริมความมันอร่อยค่ะ ประกบเข้าหากันนะคะ ไล่ลมสักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็เอามุมมาประกบกันค่ะ แล้วก็แปะแปะกดกดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ท้องก้อนสุดท้ายของพี่กัญค่ะ ส่วนไส้ที่เหลือนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เก็บไว้ได้หลายวันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำหม้อหน้านะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นหรี่ไฟลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาเกี๊ยวลงเลยค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ เกี๊ยวก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาค่ะ แสดงว่าเกี๊ยวใกล้จะสุกแล้วค่ะ ต้มต่ออีกสักนาที2นาทีก็พอค่ะ ต้มนานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแป้งเกี๊ยวก็จะเละค่ะ พอสุกแล้วเนี่ยตักขึ้นเลยค่ะ ทำด้วยความเบามือนะคะ พอตักขึ้นมาแล้ว ลงน้ำมันกระเทียมเจียวสักหน่อยค่ะ คลุกเคล้าเบาๆนะคะ ทำแบบนี้เกี๊ยวจะได้ไม่ติดกันเป็นแพค่ะ ส่วนของเกี๊ยวก็เสร็จแล้วค่ะ ไปดูน้ำซุปกันค่ะ แตนตะแตน น้ำซุปที่หอมหวานน่ารับประทานนะคะ ผ่านการเคี่ยวมาแล้ว 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็จะได้น้ำซุปที่เข้มข้นแบบนี้ละค่ะ อุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ แล้วพี่กัญก็เสริมด้วยหัวไชเท้าค่ะ เพิ่มความหวานค่ะ ปรุงรสสักหน่อยนะคะ ด้วยเกลือแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ พริกไทยป่นค่ะ พี่กัญใช้พริกไทยดำนะคะ อันนี้ความชอบส่วนตัวค่ะ ซดตอนน้ำซุปร้อนๆนะคะ คล่องคอดีมากเลยค่ะ เผ็ดร้อน ซู่ซ่า โล่งเลยค่ะ หลังจากปรุงรสแล้วนะคะ ก็ชิมรสตามชอบค่ะ วันนี้เกี๊ยวน้ำของพี่กัญก็ใช้เวลาทำค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคะ แต่ก็สำเร็จลุล่วงค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้พี่กัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ พี่กัญก็ขออวยพรให้เพื่อนๆค่ะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮั่วไช้ค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสีสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญค่ะ สวัสดีค่ะ